สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะพามาเปลี่ยนไดสตาร์ทนะครับของ Isuzu นะครับตัวเตี้ยนะครับปี สองพันเจ็ด นะครับ ตัวนี้อาการก็คือนะครับสตาร์ทอืดนะครับ เปลี่ยนถ่านล้างไดก็ไม่หายนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีนะครับลูกบล็อกเบอร์สิบเจ็ดประแจแหวนข้างปากตายเบอร์สิบเจ็ด ประแจแหวนข้างปากตายเบอร์สิบสองนะครับ ด้ามขันปอนนะครับ ข้อต่อนะครับด้ามขันฟรีนะครับ ครับขั้นตอนแรกก็นะครับขึ้นแม่แรงนะครับ แล้วก็ทำให้ล้อลอยนะครับทั้งสองล้อนะครับเนื่องจากนะครับคันนี้นะครับโหลดนะครับ มีพื้นที่ด้านล่างค่อนข้างแคบนะครับ ก็ต่อไปก็ทำการถอดขั้วแบตนะครับประแจแหวนข้างปากตายเบอร์สิบนะครับ โดยจะเลือกถอดที่ขั้วลบนะครับ แล้วก็ใช้ประแจแหวนข้างปากตายเบอร์สิบสองนะครับ คลาย น็อตยึดสายไฟนะครับ ที่มาจากขั้วบวกนะครับ เข้ากับ ชุด solenoid นะครับของไดสตาร์ทนะครับ ก็คลายออกเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ก็คือคันนี้ก็คืออถอด ล้างไดนะครับเปลี่ยนลูกปืนนะครับเปลี่ยนถ่านนะครับก็ได้อยู่ไม่นานนะครับก็มีอาการสตาร์ทอืดนะครับ ทั้ง ตอนเช้านะครับแล้วก็ตอนเครื่องร้อนนะครับยิ่งเครื่องร้อนยิ่งลากนานกว่าเดิมนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนนะครับ ซึ่งแบต นะครับลูกก็เป็นลูกใหม่นะครับเพิ่งเปลี่ยนมานะครับ ต่อไปก็ใช้ประแจแหวนข้างปากตายเบอร์สิบสองนะครับ คลายนะครับน็อตยึด เป็น support ของชุด ก้านวัดนะครับระดับน้ำมันนะครับ ซึ่งจุดนี้ผมจะดึงนะครับไดสตาร์ทขึ้นทางด้านบนนะครับ นะครับหรือ อถ้าใครสะดวกลงด้านล่างก็ไม่ต้องถอดนะครับ แต่ว่าผมนะครับสะดวกดึงขึ้นด้านบนนะครับ ก็ต้องขยับนิดนึงนะครับ จากนั้นก็ใช้ประแจแหวนข้างปากตายเบอร์สิบเจ็ดนะครับ จับชุดน็อตตัวเมียนะครับแล้วก็ ใช้ลูกบล็อกเบอร์สิบเจ็ดนะครับ คลายน็อตนะครับยึดไดสตาร์ทนะครับสองตัวนะครับ อาจจะมีบนกับล่างสองตัวนะครับ นะครับคลายออกเรื่อยๆนะครับ นะครับซึ่งคันนี้ก็ก่อนหน้าก็ล้างนะครับล้างเปลี่ยนลูกปืนนะครับ ได้อยู่ ไม่นานนะครับอาการเดิมก็มานะครับ ก็ขับปกตินะครับแต่ เสียอย่างเดียวคือนะครับสตาร์ทอืดนะครับ แบตก็เพิ่งเปลี่ยนนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาลองเปลี่ยนนะครับไดสตาร์ทนะครับ ซึ่งลูกเดิมก็อยู่ติดรถนะครับ ก็นานอยู่นะครับ เดี๋ยวมา มาดูผลนะครับการเปลี่ยนพร้อมกันนะครับ นี่ครับคลายออกเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้พื้นที่ค่อนข้างแคบนะครับ นะครับคลายออกเรื่อยๆนะครับ นี่ครับเรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็นะครับดึงนะครับชุด ไดสตาร์ทนะครับขึ้นนะครับ โดยผมจะดึงขึ้นทางด้านบนนะครับ นี่ครับ นะครับซึ่งนะครับจะลงล่างขึ้นบนได้หมดนะครับอยู่ที่ ความสะดวกนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ไดติดรถนะครับ นี่ครับของเก่ากับของใหม่นะครับเทียบนะครับ ซึ่งของใหม่ตัวนี้ไม่แท้นะครับนะครับเป็นงานเทียบนะครับ ก็สะดวกตามงบนะครับ นี่ครับก็ทุกอย่างเท่ากันหมดนะครับ ก็ พร้อมติดตั้งนะครับ ก็ลงตำแหน่งเดิมนะครับตำแหน่งที่เรา ดึงขึ้นนะครับ ลักษณะการหย่อนก็เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ เข้าไปนะครับ นี่ครับ จากนั้นก็นะครับหมุนตัวไดสตาร์ทนะครับเอาหน้าแผ่นเข้ากับตัว แผ่นเพจนะครับ นะครับ แผ่นเพจหัวหมูนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับแล้วก็ร้อยน็อตนะครับ นะครับเป็น สองตัวนะครับ บนกับล่างนะครับ ก็ขันให้ตึงมือก่อนนะครับแล้วเราก็จะ ทำการขันปอนนะครับ นะครับ ส่วนตัวล่างก็เหมือนกันนะครับทำเหมือนกัน นะครับแล้วก็ใช้ เป็นประแจบังคับปากตายเบอร์สิบเจ็ดนะครับจับแล้วก็เป็นลูกบล็อกนะครับขัน ตัวนี้จะขันให้ตึงมือก่อนนะครับแล้วเราก็จะตามด้วยการขันปอนนะครับ นะครับซึ่งในตัวนี้นะครับไม่แท้นะครับ เป็นงานเทียบนะครับมีรับประกันนะครับ ก็ตามงบนะครับที่แจ้งไปก็คือตามงบนะครับ ต่อไปก็ขันแน่นนะครับเจ็ดสิบหกนิวตันเมตรนะครับทั้งบนทั้งล่างนะครับสองตัวขันเท่ากันนะครับ จับเรียบร้อยครับส่วนตัวล่างก็เท่ากันนะครับ ใช้เป็นประแจนะครับจับนะครับเพราะว่า น็อตตัวเมียจะหมุนตามนะครับ นี่ครับขันเข้าเรื่อยๆนะครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราก็จะนะครับประกอบชุด สายไฟนะครับแล้วก็ชุด ปลั๊กเสียบนะครับเข้ากับ ตู้โซลินอยด์นะครับ ครับซึ่ง จุดนี้นะครับถ้า หัวน็อตยาวนะน็อตตัวเมียไอ้น็อตตัวผู้ยาวนะครับแล้วก็ สามารถไปถอดเอาน็อตนะครับตัวเก่านะครับ มาใส่เพิ่มนะครับขันให้ตึงแล้วก็ เพื่อเป็นการเสริมนะครับเพราะว่า ถ้า ไม่มีน็อตรองนะครับ ตัวหางปลานะครับมันจะไปถูกับตัวเสื้อไดนะครับ อาจทำให้เกิด การช็อตนะครับแล้วก็ฟิวขาดนะครับ ขันเข้าเรื่อยๆนะครับจนตึงมือนะครับตัวนี้ แล้วก็เสียบปลั๊กนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับเสียบปลั๊กแล้วก็หุ้ม เลื่อนพลาสติกนะครับเลื่อนยางหุ้มมาปิดนะครับคู่ให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็นะครับ ประกอบร้อยน็อตนะครับ เหล็กวัดนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ ประแจเป็นแค่ปลาตายเบอร์สิบสองนะครับ นี่ครับ นะครับซึ่งนะครับ แบตนะครับคันนี้ผมก็ไม่ได้ชาร์จนะครับก็คือ สตาร์ทมาทิ้งไว้นะครับข้ามคืนนะครับ ไม่ได้ชาร์จนะครับแบตลูกนี้ยังอยู่ที่เดิมนะครับ ต่อไปก็ประกอบขั้วลบนะครับเข้าไปนะครับประแจเป็นแค่ปลาตายเบอร์สิบนะครับขันให้แน่นนะครับ แล้วเราก็จะลองสตาร์ทดูนะครับ นะครับซึ่งเมื่อก่อนนะครับสตาร์ทลากยาวมากนะครับประมาณ สี่ห้า วินะครับ แล้วก็มีสตาร์ทเหมือนแบตอ่อนนะครับแต่ไม่ใช่นะครับเพราะแบตเพิ่งเปลี่ยนนะครับ นี่ครับ ก็สตาร์ทนะครับทีเดียวติดนะครับ สตาร์ทปกตินะครับไม่มีลากนะครับ ซึ่งแบตลูกนี้ก็ ไม่ได้ชาร์จนะครับ มันเป็นแบตที่ติดมากับรถนะครับมาจอดทิ้งไว้ อีกครั้งนะครับเราก็สตาร์ทนะครับ นี่ สรุปนะครับ จบนะครับนะครับสำหรับอาการนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณที่ตามรับชมครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับขอบคุณครับ